กลับมาในมาดของนักเลงยุค 2499 แบบนี้คอปกมันต้องตั้งๆนะคุณอัญชลี
ค่ะแว่นดำต้องมา
มาแบบนี้ละค่ะใครๆเห็นก็ยังหลงรักแดงไบเล่นะคะบทแจ้งเกิดจากหนัง 2499 อันธพาลครองเมืองค่ะทำให้วันนี้พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีโลดแล่นในวงการบันเทิงมาถึง 23 ปีแล้วคุณผู้ชมคะแล้วก็ยังครองตำแหน่งพระเอกแถวหน้านะคะล่าสุดเป็นดาวดวงที่ 189 แล้วมาประทับรอยมือรอยเท้าที่ลานดาราหอภาพยนตร์แบบใกล้ชิดกับแฟนๆแบบนี้ค่ะเพราะหลายคนบอกว่าพอเจอพี่ติ๊กแล้วเดี๋ยวจะได้ดูหนัง 2499 อันธพาลครองเมืองด้วยกันอีกด้วยนะคะซึ่งพี่ติ๊กก็เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเริ่มต้นจากการไปเล่นโฆษณาก่อนแคสมาแล้วทุกโมเดลลิ่งค่ะเดินจากไหนไปไหนบ้าง
เขาบอก คือพี่ติ๊กบอกว่าตั้งแต่ย่านลาดพร้าวสุขุมวิทนี่โมเดลลิ่งไหนพี่ติ๊กผ่านมาหมดแล้วเพราะเล่นโฆษณาเยอะจริงๆกว่าจะมาเจอพี่อุ๋ย
แต่ต้อง มาเจอผู้กำกับคู่บุญนะคะพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรคนนี้ตอนนั้นกำลังหานักแสดงใหม่พอดีค่ะเห็นพี่ติ๊กปุ๊บโอ้หล่อเหลาปิ๊งเลยบอกว่าคนนี้แหละคล้ายแดงไบเล่ตัวจริงนะคะซึ่งพระเอกน้องใหม่ตอนนั้นโดนทำการบ้านหนักผู้กำกับถึงขนาดให้พกปืนคุณผู้ชมปืนปลอมนะให้พกติดตัวอยู่
ค่ะ ค่ะ
3 เดือนนะคะบอกว่ามันจะได้ชินไม่เคอะเขินเวลาหยิบขึ้นมานะคะเพราะว่าบทหัวหน้านักเลงแห่งพระนครเนี่ยต้องแรงละค่ะถ้าจำกันได้ตอนหนังฉายเมื่อปี 2540 เนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยนะคะกวาดเงินกวาดกล่องไปหมดเลยแล้วก็เดินสายในเทศกาลหนังต่างประเทศด้วยตอนนั้นเป็นก้าวแรกค่ะที่ทำให้ติ๊กเจษฎาภรณ์กลายเป็นพระเอกเบอร์ต้นของวงการมาจนถึงทุกวันนี้ไปฟังความรู้สึกกันสักหน่อยค่ะ
เป็นเมียเราต้องอดทน คำนี้ใช่ไหม เราทำงานมาเนี่ยน่าจะมีอายุงานพอสมควรละสองคือว่าเราน่าจะมีผลงาน ที่ ส่งผล ต่อความรู้สึกของผู้ชมนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปขอบคุณ ในความสำเร็จในครั้งนี้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของผมทั้ง ค่ายหนังไทยเอนเตอร์เทนเมนต์พี่อุ๋ยนนทรีนะครับทีมงานทุกๆท่านไปจนถึงสวัสดิการเลยเพื่อนๆนักแสดงทุกๆคนพี่ต๊อกพี่หนุ่มพี่เก่งพี่โจ๊กเกอร์ นะครับ
ไม่ต่ำกว่า10รอบค่ะเพราะว่าตั้งแต่รู้จักหนังมาแล้วก็ไปแสวงหาแผ่นมาดูแล้วก็แบบ ในสมัยนั้นก็แบบดูเรื่อยๆหนึ่งหน้าตาสองด้วยแบบไลฟ์สไตล์ของพี่ติ๊กก็คือแบบรักธรรมชาติหล่อแล้วรักธรรมชาติเรารู้สึกว่าเราเสพทั้งผลงานเขาไลฟ์สไตล์เขาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าโอเคนะเรารู้สึกชอบอยาก support เขาในทุกๆเรื่องค่ะ
ผมถามหน่อยว่าในที่นี้มีใครชอบความรุนแรงบ้าง แน่นอนครับผมว่าไม่มีใครต้องการความรุนแรงเรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องปกติ ปกติของคนที่มีความคิดแล้วก็สามารถที่จะแสดงออกทางความคิดได้นะครับ
กล้าที่จะพูดในหลาย ๆ ประเด็นเลยนะคะ เพราะว่าก็มีแฟนคลับเนี่ยถามตรง ๆ มาว่า เห็นพี่ติ๊กเคยโพสต์ว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงค่ะ เป็นความเห็นของพระเอกคนดังกับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้นะคะ ก็เลยได้ฟังคำตอบอย่างที่คุยไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คุยกันอีกหลายเรื่องเลย จนทำให้เห็นว่าพระเอกคนนี้สนใจประเด็นการเมืองประเด็นสังคมเยอะค่ะ อย่างเช่น มีคนถามว่าพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์มีบทไหนที่อยากเล่นและไม่เคยเล่น
ค่ะ
พี่ติ๊กก็บอกว่า
บทคนพิการเลยคำตอบนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคือดูเป็นถามธรรมดาแต่พี่ติ๊กตอบจริงจังเลยนะคะบอกว่าตัวเองสนใจประเด็นนี้เพราะว่าแบบอยากจะเป็นกระบอกเสียงสะท้อนเรื่องหลายๆอย่างคือเขาบอกว่าระบบในบ้านเราเนี่ยหลายๆอย่างก็อาจจะไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิตของคนกลุ่มนี้คุณอภิยา
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอีกประเด็นด้วยคุณอัญชลีก็บอกว่ามองอนาคตวงการหนังไทยยังไง เชื่อไหมว่านักแสดงหนุ่มคนนี้นะคะ บอกว่าหนังไทยเนี่ยจริงๆมันไปสู่สากลได้นะ แต่ว่ามันต้องยอมรับแล้วก็เปิดกว้างกันมากขึ้นด้วยค่ะ
เราต้องการที่จะเห็น วงการบันเทิงเนี่ย ก้าวหน้าไป ในระดับสากล เป็นผลงาน เป็นอุตสาหกรรม ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยผมเชื่อว่าผู้กำกับหลายๆท่านเนี่ยครับเขามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเยอะแยะมากมายแต่บางเรื่องทำได้บางเรื่องทำไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องของ กฎหมายเซ็นเซอร์ บังคับอะไรบางอย่างอยู่กฎอยู่ผมว่าอยากให้ปลดล็อกตรงนี้แล้วก็เปิดให้รู้สึกว่า มันเป็นเสรีภาพของคนที่ทำงานด้านศิลปะ
ช่วงนี้เรื่องงานแสดงยังเว้นวรรคพักใหญ่นะคะ แต่พี่ติ๊กเขามีรายการของตัวเองทั้งทางทีวีแล้วก็ออนไลน์ด้วย หมวกอีกใบนอกจากนักแสดงก็มองว่าตัวเองเป็น Content Provider นะคะ ที่พี่ติ๊กบอกว่าไม่ง่ายเลย แต่ก็ไม่ยากเกินไป เพราะว่ามีประสบการณ์ทำงานมากว่า 20 ปีแล้วแหละ มีโอกาสเจอผู้คนมากมายนะคะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเจอมาหมดแล้ว ก็เลยบอกว่าตัวเองเข้าใจกระบวนการต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะเลือกผู้ร่วมงานที่โดนใจด้วย ซึ่งในอนาคตค่ะ ถ้านอกจากรายการแนวท่องเที่ยวสารคดีที่ทำอยู่แล้ว ก็อาจจะมีโอกาสได้ผลิตหนังละครในแบบของตัวเองด้วยนะคะ